ายเพลงก่อน
เพลงอย่างอ่ะ
ฮะ
อยากฟังเพลงลมแหมเธอ
เอา
สิร้องให้ฟัง <laughs> ลม พอพอพอแล้วพวกเธอน่ะพอแล้วให้เขาร้องให้ฟังนะฮะ
เอาคือว่าสิลองให้ฟัง อยากฟังเสียงหล่อๆ
บอบอเธอตอนมาเมื่อกี้เห็นแดนเซอร์เขาเต้นเต้นเพลงสั่งได้สั่งแล้วเห็นไหม เธอเห็นให้ฉันเบิ่งก็ดูสั่งได้สั่งแล้ว เธอลองพร้อมเฮ็ดทาพร้อม
สั่งได้สั่งแล้ว
เฮ็ดทาแดนเซอร์พร้อม คือสั่งคนแห้งๆอะไหม ลองพร้อมเฮ็ดพร้อม
สั่งได้สั่งแล้วสิวะ
เออเออเฮ็ดหน้าพร้อมหน้าหน้าหน้า
ทาอีหยัง
acting ต้องได้สิคะคุณนักแสดงอะไรเนี่ยอ๋อเจ้ย อะไรเนี่ยอะ
สั่งได้สั่งแล้ว
โอเคแค่แค่นี้ละได้อยู่
บอล เธอ
ไปก่อน
เธอให้ฉันเด็ดจัง
เอ้า ขายเนาะขายหัวเราะเนาะ
โอ้ย